สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้พบกับคุณ KruSomsamorn ศรีมาพลในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะจะเป็น ep 2 ในเรื่องของฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอ นั่นก็คือคำสั่ง print นั่นเองค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ในการใช้งานฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนำไปสู่การเขียนโปรแกรมในภาษา Python ค่ะ ไปเรียนเลยค่ะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ลงในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะคะ หรือยังติดตั้งไม่ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูมีเว็บไซต์แบบออนไลน์นะคะ ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์นะคะ มาแนะนำให้นักเรียนเข้าไปใช้งานตามที่อยู่เว็บนี้เลยค่ะ นักเรียนพิมพ์ที่อยู่เว็บนี้ลงไปในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ เอช ที ที พี เอส colon slash repeat dot com slash language slash python สาม นะคะ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะเข้าไปใช้งานในการเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์นะคะ นักเรียนนะคะ พิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ที่คุณครูแปะไว้ในคลิปนี้นะคะ ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะเข้ามาในเว็บไซต์ repeat dot com นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะเขียนโปรแกรมนะคะ โดยไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานก็ได้ค่ะ แต่นักเรียนนะคะจะไม่สามารถบันทึกไฟล์นะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อไปได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนโปรแกรมนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกนะคะภาษานะคะในการเขียนโปรแกรมนะคะ ในที่นี้นะคะเราเลือกเป็นภาษา Python นั่นเองค่ะ ต่อมาพื้นที่การทำงานค่ะ พื้นที่การทำงานจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือพื้นที่ของการเขียนโปรแกรมจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีตัวอย่างนะคะคำสั่งการใช้งานนะคะ ก็คือ print hello world นะคะ เป็นพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนนะคะ ส่วนที่สองก็คือฝั่งทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นพื้นที่ของการแสดงผลนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมนะคะ นักเรียนกด running ใช่ไหมคะอ่ะกด running ด้านบนนี้นะคะ ก็จะแสดงผลในพื้นที่แสดงผลทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาทบทวนในเรื่องของฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบที่หนึ่ง ฟังก์ชันคำสั่ง print ข้อมูลค่ะ หมายความว่าข้อมูลที่นักเรียนจะนะคะ แสดงผลออกมาทางหน้าจอนะคะ จะให้อยู่ในรูปของตัวเลข ตัวอักษร อักขระ ข้อความ ตัวแปร หรือนิพจน์ก็ได้ค่ะ ส่วนรูปแบบที่สอง ฟังก์ชันคำสั่ง print ข้อมูลที่มีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล ตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูล หมายความว่ารหัสรูปแบบข้อมูลที่นักเรียนแทรกเข้าไป เป็นการกำหนดนะคะ รูปแบบของข้อมูลที่จะให้ปริ้นออกมาค่ะ และตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูล หมายความว่านักเรียนต้องการที่จะปริ้นนะคะข้อมูลในตำแหน่งใดออกมานั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูการใช้งานฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอนะคะ รูปแบบที่หนึ่ง ฟังก์ชันคำสั่ง print ข้อมูลค่ะ หนึ่ง การแสดงข้อมูลที่เป็นนิพจน์นะคะ นิพจน์คืออะไรก็คือการใช้งานฟังก์ชัน print นะคะ ที่มีการนำตัวแปรนะคะ มาบวกลบคูณหารกันนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่ง คุณครูกำหนดให้ตัวแปร first number เท่ากับ ห้า บรรทัดที่สอง second number เท่ากับ สิบ และบรรทัดที่สาม การใช้งานฟังก์ชัน print นะคะ นำนะคะ first number บวกกับ second number นะคะ เป็นการแสดงข้อมูลที่เป็นนิพจน์ก็คือการนำตัวแปรมาบวกกันนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อตรวจสอบนะคะว่าโปรแกรมของนักเรียนนั้นเขียนถูกต้องไหม ให้นักเรียนกดปุ่มอะไรคะ running ค่ะ ค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลฝั่งทางด้านขวามือออกมานั่นก็คือ สิบห้า ค่ะ หมายความว่าก็คือนำค่าที่อยู่ในตัวแปร first number บวกกับ second number นะคะ นั่นก็คือ ห้า บวกกับ สิบ ก็จะแสดงข้อมูลที่เป็น สิบห้า ออกมานั่นเองค่ะ สอง การแสดงข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือข้อความค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะใช้ฟังก์ชันคำสั่ง print นะคะ ให้แสดงหมายเลข ห้า ออกมานั่นเองค่ะ ส่วนในบรรทัดที่สองนะคะ คุณครูก็จะใช้คำสั่ง print นะคะ เพื่อแสดงนะคะข้อความ Hello Python ออกมาค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด running ค่ะค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลฝั่งทางด้านขวามือออกมา นั่นก็คือบรรทัดที่หนึ่ง ห้า และในบรรทัดที่สองก็คือ Hello Python ออกมานั่นเองค่ะ สาม การแสดงข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัวแปร นักเรียนมาดูตัวอย่างกันค่ะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะ คุณครูกำหนดให้ตัวแปรชื่อ my name เท่ากับสมsamorn หมายความว่าตัวแปร my name เก็บค่าสมsamorn อยู่ค่ะ ในบรรทัดที่สอง print my name หมายความว่าให้แสดงข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร my name ออกมาค่ะ ในบรรทัดที่สาม my number เท่ากับ สิบ หมายความว่าตัวแปร my number เก็บค่า สิบ ค่ะ ในบรรทัดที่สี่ print my number หมายความว่าให้แสดงข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร my number ออกมาค่ะ ในบรรทัดที่ห้า str very เท่ากับ very หมายความว่าตัวแปร str very เก็บค่า very อยู่ค่ะ ในบรรทัดที่หก str easy เท่ากับ easy หมายความว่าตัวแปร str easy เก็บค่า easy อยู่ค่ะ และในบรรทัดที่เจ็ดนะคะ print Python is comma str very comma str easy นะคะ หมายความว่าให้แสดงข้อมูลนะคะ ข้อความนะคะ Python is นะคะ แล้วก็ให้แสดงข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร str very ออกมาค่ะ และก็อยู่ในตัวแปร str easy ออกมาค่ะค่ะ เมื่อนักเรียนกด running นะคะ ข้อมูลก็จะแสดงออกมาดังนี้ค่ะนะคะ ก็จะได้สมสมร สิบ และ Python is very easy ออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมนะคะ จากตัวอย่างก็คือเราใช้ print ไป สาม ครั้งใช่ไหมคะ print ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ print my name ก็คือสั่งให้ print นะคะ ค่าที่เก็บอยู่ my name ออกมา นั่นก็คือ print สมสมรออกมานั่นเองค่ะ ส่วน print ที่ สอง ก็คือ print my number ใช่ไหมคะ ก็จะ print สิบ ออกมานะคะ ซึ่งเป็นค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปร my number นั่นเองค่ะ และ print ที่ สาม นะคะ ก็คือ print นะคะ Python is นะคะ ก็คือ print ข้อความนะคะ Python is ออกมานะคะ แล้วก็นะคะ print very กับ easy ออกมา ซึ่งเป็นค่าที่เก็บในตัวแปรนะคะ ของ str very กับ str easy นั่นเองค่ะ มาดูการใช้งานฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอรูปแบบที่ สอง print ข้อมูลที่มีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล ตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลกันค่ะ หนึ่ง การใช้รหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ s ร่วมกับฟังก์ชัน print นะคะ นักเรียนมารู้จักกับ เปอร์เซ็นต์ s ก่อนค่ะ เปอร์เซ็นต์ s คือการกำหนดนะคะ ข้อมูลที่จะแสดงผลออกมาให้อยู่ในรูปของข้อความตัวอักษร อักขระนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะกำหนดให้ตัวแปรชื่อ my name เท่ากับสมสมร นั่นหมายความว่าตัวแปร my name เก็บค่าสมสมรอยู่ค่ะ ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ ฟังก์ชัน print นะคะ print my name is percent s นะคะอ่าเป็นการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูลที่กำหนดให้นะคะ การแสดงผลออกมาในลักษณะของข้อความอักขระนะคะ ตัวอักษรนะคะ และนะคะ เปอร์เซ็นต์ my name ก็คือการอ้างไปยังตำแหน่งของรูปแบบข้อมูลนะคะ ก็คือนะคะให้ print นะคะ ข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร my name ออกมานั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนกด running นะคะ เพื่อให้โปรแกรมทำงาน ก็จะได้การแสดงข้อมูลออกมานั่นก็คือ my name is สมสมรนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการแทรกรหัสนะคะ ก็คือรหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ s ให้อยู่ในรูปของข้อความนะคะ แล้วก็อ้างอิงนะคะไปยังนะคะ รหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ ซึ่งอ้างอิงไปยังตำแหน่งนะคะ ตัวแปร my name ซึ่งเก็บค่าสมสมรอยู่นั่นเองค่ะ สอง การใช้รหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ เอส หลายตัว ร่วมกับฟังก์ชัน print นักเรียนมาดูตัวอย่างค่ะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ตัวแปร first name เท่ากับ KruSomsamorn ในบรรทัดที่สอง ตัวแปร last name เท่ากับสีมาพล บรรทัดที่สาม ใช้ฟังก์ชันคำสั่ง print นะคะ ในการแสดงข้อมูล วงเล็บเปิด เครื่องหมายฟันหนู hello เปอร์เซ็นต์ s เปอร์เซ็นต์ s เครื่องหมายฟันหนู เปอร์เซ็นต์ วงเล็บเปิด first name comma last name วงเล็บปิด วงเล็บปิดนะคะ หมายความว่าให้แสดงข้อมูลที่มีข้อความ hello ออกมาค่ะ และแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ s นะคะ สองตัว หมายความว่านะคะ ให้แสดงข้อมูลนะคะ ไปยังรหัสตำแหน่งข้อมูลนะคะ สองตำแหน่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในการอ้างอิงไปยังตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ นักเรียนจะต้องใส่เครื่องหมายนะคะ เปอร์เซ็นต์ข้างหน้านะคะ และตามด้วยนะคะ ตำแหน่งของรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ ที่นักเรียนจะอ้างอิงไปนะคะ นั่นก็คือตัวแปรนั่นเองค่ะ ถ้ามีตัวแปรหลายตัวนะคะ นักเรียนจะต้องใส่เครื่องหมายนะคะ คอมมานะคะอ่ะระหว่างตัวแปรนะคะ มากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปค่ะ ค่ะ จากการเขียนโปรแกรมในตัวอย่างนะคะ เมื่อนักเรียนกด running นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลออกมาดังนี้ค่ะ Hello KruSomsamorn ศรีมาพลนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ s นะคะ ไปสองตัวนะคะ เพื่ออ้างอิงไปยังตำแหน่งของตัวแปรสองตัว นั่นก็คือนะคะ ตัวแปรนะคะ first name นะคะ ที่เก็บค่าสมสมรอยู่นั่นเองค่ะ และตัวแปรนะคะ last name นะคะ ที่เก็บค่าสีมาพลอยู่นั่นเองค่ะ สาม การใช้งานรหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ d ร่วมกับฟังก์ชัน print ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมารู้จักกับ เปอร์เซ็นต์ d ค่ะ เปอร์เซ็นต์ d คือการกำหนดให้แสดงข้อมูลออกมาในรูปของจำนวนเต็มค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมค่ะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะกำหนดให้ตัวแปร first number เท่ากับ สิบ ค่ะ ในบรรทัดที่สองกำหนดให้ตัวแปร second number เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ในบรรทัดที่สามกำหนดให้ตัวแปร sum value เท่ากับ first number บวก second number ค่ะ ในบรรทัดที่สี่นะคะกำหนดให้นะคะ print วงเล็บเปิดนะคะ เครื่องหมายฟันหนูนะคะ เปอร์เซ็นต์ d บวก เปอร์เซ็นต์ d เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d เครื่องหมายฟันหนู ตามด้วยเปอร์เซ็นต์วงเล็บเปิด first number comma second number comma sum value วงเล็บปิด วงเล็บปิดค่ะ ในบรรทัดที่สี่นะคะก็คือการแสดงนะคะกำหนดให้แสดงผลนะคะอ่ะเปอร์เซ็นต์ d นะคะสามตัวก็คือจะต้องมีการอ้างอิงไปยังตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลสาม สามตำแหน่งใช่ไหมคะ นั่นก็คือนะคะไปยังตำแหน่ง first number second number และก็ sum value นั่นเองค่ะค่ะ จากการเขียนโปรแกรมเมื่อนักเรียนกด running นะคะ ข้อมูลที่แสดงออกมาก็จะอยู่ในรูปของจำนวนเต็มนะคะ นั่นก็คือ สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ สี่ การใช้รหัสรูปแบบข้อมูล เปอร์เซ็นต์ เอฟ ร่วมกับฟังก์ชัน print ก่อนอื่นนักเรียนมาทำความรู้จักกับ เปอร์เซ็นต์ เอฟ นะคะ เปอร์เซ็นต์ เอฟ คือการกำหนดให้แสดงข้อมูลออกมาในรูปของจำนวนจริง หรือในรูปของเลขทศนิยมนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมค่ะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะกำหนดให้ตัวแปร first number เท่ากับ สิบห้า ในบรรทัดที่สองกำหนดให้ตัวแปร second number เท่ากับ สี่ นะคะ ในบรรทัดที่สามนะคะกำหนดให้ตัวแปร result เท่ากับ first number นะคะ หารด้วย second number ค่ะ ในบรรทัดที่สี่นะคะ print วงเล็บเปิด เครื่องหมายฟันหนู answer เปอร์เซ็นต์จุดสอง f เครื่องหมายฟันหนู เปอร์เซ็นต์ result วงเล็บปิดนะคะ ในบรรทัดที่สี่นะคะ เป็นการนะคะกำหนดให้แสดงผลนะคะ ออกทางหน้าจอโดยแสดงข้อความ answer ค่ะ ออกมานะคะ และกำหนดในการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ เปอร์เซ็นต์ เอฟ นะคะ โดยใส่จุดสอง เอฟ นะคะ เพื่อให้เลขทศนิยมเนี่ยนะคะ มีเพียงสองตำแหน่งค่ะ และนะคะต่อมาก็คือนะคะกำหนดให้นะคะตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะกำหนดให้ตำแหน่งรหัสข้อมูลอ้างอิงไปยังตัวแปร result นั่นเองค่ะ ค่ะ จากการเขียนโปรแกรมนะคะ เมื่อนักเรียนกด running นะคะ ข้อมูลที่จะแสดงออกมานั่นก็คือ ข้อความ answer ค่ะ และตามด้วย สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปของจำนวนจริง หรือตัวเลขทศนิยมที่กำหนดให้ตัวเลขทศนิยมมี สอง ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูใบงานที่ สี่จุดสอง นะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอ คำสั่ง print มากขึ้นนะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมหาคำตอบนะคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูสถานการณ์กันเลยค่ะ สถานการณ์นั่นก็คือ ปีชาต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีส่วนฐานเท่ากับ ห้า และส่วนสูงเท่ากับ เจ็ด ค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะกำหนดตัวแปรที่จะใช้ในการเก็บส่วนฐาน ส่วนสูง พื้นที่สามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งหมายความว่านะคะ ตัวแปรจะต้องมีกี่ตัวคะ สามตัวนั่นเองค่ะ และนะคะสุดท้ายเลยนะคะก็คือให้นักเรียนทดสอบโปรแกรมตรวจสอบผลลัพธ์นะคะ เมื่อนักเรียนตรวจสอบผลลัพธ์ถูกต้องแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ ส่งใบงานคุณครูด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอคำสั่ง print นะคะ ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ